ลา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 ฮะน้ำมัน อย่าบอกนะว่าโจรน่ะ โอ้ ใช่แล้วจะเป็นโจร <gasps> เจอแย่แล้ว จุดเดี๋ยวนี้นะที่เป็นการปล้นเงิน เอาส่งเงินมาซะไม่เตะถ้ามีกี่บาทก็ตาม โอ้จะไปซื้อโมเดลดัก จะไปซื้อโมเดลอะนะ ฮะ แค่โมเดลเองเหรอ แค่โมเดลเองเหรอ ไม่ใช่แค่โมเดลธรรมดาเป็นโมเดลอะไรนะ ลืมมันแหละ แต่ว่า ส่งเงินมาซะ เออ ไม่ไม่ผมไม่มีเงิน ไม่แก เอาดิดิผมไม่มีผมไม่มี งั้น เจอนี่หน่อยเป็นไง ฮะ เอาแล้วนะ ปล่อยมีก่อนไงวะเนี่ย เงี้ยว แชะ มา ได้เวลา จ้า เย่แล้วจ้าไม่ เอาละค่ะแก เยอะอี มีดพร้อมเยอะ เฮ้ย จะไม่มีทางที่แกทำลายประชาชนหรอกเอ๊ะไอ้เป็นใครอ่ะ ฉันคือไซตามะฮีโร่พันธุ์แท้ของโลกนี้ เย้ย นี่ต่อย นายปล่อยมีดซะ ไม่ปล่อยเว้ยแกมีเงินไหมจะปล้นแก ไม่มีเว้ยมีแต่มัด เฮ้ย เย้ย โอ้ยเทียมมือเอ้ยไม่เป็นไร เย้ย นี่ไงโอ้ อู้อู้อู้คุณสุดยอดมากเลยเอามาเลยเอามาเลยกูเอาละ เย้ย เย้ยโอ้ โอ้ หักเป็นไง ไม่เจ็บป่วยไม่เตะไม่เจ็บเหมือนกัน เตะ เอ้ย ปลิวออกแล้ว ปลิวออกพื้นที่สีดำแล้วโอ้ โอ้ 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 ตายแล้วเหรอ โอ้แย่แล้ว ต้องขัดขาขาด เองแกเป็นคนที่ขาขาดแล้วเองเป็นโจร ไม่ยอมเว้ย เจอดิเดี๋ยวหาของก่อนหากับกางเกง จุบโอเคเจอแล้วฮ่าฮ่านี่แหละนี่แหละที่เขาจะเจอจะ ยิกแก โอ้ ทำไมไม่ทะลุเลย โอ้จะมีชุดเกราะไง งั้นยิงที่หัว โอ้ย ไม่เจ็บเว้ย งั้น อีกตรงนี้ อีกเยอะโอ้ โอ้ ไม่เป็นไร จีที่หัวแล้ว จะมีเกาะบาเรียติดตามอยู่ตัวอยู่ไง ฮะ นายอะก็นี่ไง เดี๋ยวช่วยดู ไม่บอกหรอกว่าเกาะบาเรียอยู่ไหนอะแค่พูดเล่นเฉยๆความจริงแล้วฉันคืออมตะ ฮะ อมตะ มันไม่ได้ไงมันอมตะนะ เอาละเราจะจบชีวิตแกแล้ว เย้ เออเออ เออ ฮะ บอกแล้วฉันคือฮีโร่พันธุ์แท้ของโลกนี้โอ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 ้ย ฮะ บอกแล้ว ฉันฮีโร่พันธุ์แท้วันเนี้ยฮ่าฮ่าแล้วแกก็ อาจจะขึ้นสวรรค์ แล้วมันก็ลงนรก งั้นก็แล้วแต่แล้วกันนะ คุณครับ อะไรเหรอเนอะ ผมขอรบกวนได้ไหมครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับ โอ้ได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 ้เลย ไหนสิตรงไหนเอ่ยตรงนี้ดิเองสินะดูสิเนี่ย เสร็จแล้ว โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะคุณเป็นใครเหรอ ถามก่อน ฉันคือไซตามะ เป็นฮีโร่พันธุ์แท้ของโลกนี้ อ่ะ ไซตามะนี่ชื่อคุณแปลกจังเลย ก็ชื่อนี่แหละ ฉายาของฉัน แล้วก็คงไม่มีธุระอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวขอกลับก่อนนะ ครับครับขอบคุณครับที่ช่วยผม ขอบคุณครับ โอ้แล้วขอกลับก่อนละ บ๊ายบาย รู้ไหมว่าคุณดีดผมจึงไปไกลเลย คุณขึ้นฟ้าเป็นยังไงวะเนี่ย นี่ โชคดีนะที่ฉันพกยานี่มาก่อนน่ะ มีอยู่นะ โอเคเอาล่ะไหนๆก็ได้ลายเซ็นมาแล้ว โอ้รู้สึกดีใจจังเลย เดี๋ยวกลับบ้านไปหาแม่เยี่ยม